สวัสดีครับ ยินดีรับสู่ Channel Thai School ยู เค นะครับ คลิปนี้เราอยู่กับ vocabulary ของเกี่ยวกับ weather นะครับ สภาพอากาศนะครับ ซึ่ง weather หรือว่าสภาพอากาศเนี่ย สามารถจะพูดคุยกับคนอังกฤษได้ทุกคนเลย ถ้าเดินผ่านไปผ่านมาอยากจะทักทายเนี่ย ก็สามารถจะพูดคุยเกี่ยวกับ weather ได้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับที่คำว่า temperature นะครับ หรือ temperature นะครับ temperature เนี่ยก็คืออุณหภูมิ ซึ่งก็คือ temperature เดียวกับที่เราเวลาเรามีไข้นะครับ temperature เนี่ยก็จะวัดเป็น degree นะครับ degree นี่ก็คือองศานะครับ degree คือองศา แต่องศาอะไรล่ะนะครับ องศาก็คือ centigrade นะครับ centigrade เนี่ยก็คือองศาเซลเซียสนะครับ หรือองศาเซลเซียสนั่นเองนะครับ centigrade ต่อไปเนี่ยเราก็ต้องถ้าพูดถึง weather เนี่ยก็ต้องพูดถึงพยากรณ์อากาศนะครับ พยากรณ์อากาศเนี่ยคำว่า forecast นะครับ cast ก็คือคล้ายๆว่า broadcast เนี่ยแหละครับ แปลว่าการเผยแพร่นะครับ for เนี่ยแปลว่าข้างหน้านะครับ for แปลว่าข้างหน้า เช่น forehead แปลว่าหน้าผากนะครับ forecast จึงแปลว่าประกาศไว้ล่วงหน้า ก็คือแปลว่าพยากรณ์อากาศนั่นเองนะครับคำว่า cloud นะครับ cloud แปลว่าเมฆนะครับ เราก็คงเคยได้ยิน iCloud นะครับ iCloud ก็คือการเก็บสำรองข้อมูลไว้บนเมฆนะครับของ Apple นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยน cloud ตะกี้เนี่ยเป็น adjective นะครับ เราก็เติม y กลายเป็น cloudy นะครับ cloudy นะครับต่อไปละช่วงนี้อากาศเย็นๆนะครับ cool เนี่ย cool เนี่ยนอกจากจะแปลว่าผมเจ๋งจังเลย I'm cool เนี่ยก็จะแปลว่าอากาศเย็นนะครับ cool เนี่ยเย็นระดับที่สบายๆยังไม่ต้องทำอะไร ยังใส่เสื้อปกติได้อยู่นะครับ cool นะครับ อย่างเอาเบียร์มากินเนี่ยก็เป็น cool เบียร์เป็น cool beer เฉยๆนะครับ ไม่ต้องเย็นระดับแช่แข็งนะครับหรือจะกินไม่ได้นะครับอ่ะ cool ต่อไปก็คือคำว่า cold cold นะครับ cold เนี่ยเราต้องไปเอาเสื้อกันหนาวมาละนะครับ cold เนี่ยคือเย็นเหมือนกัน แต่ไปเอาเสื้อกันหนาวมาละ I'm cold แปลว่าฉันหนาว ฉันจะไปเอาเสื้อกันหนาวแล้วนะนะครับ ต่อใครต่อไปคำว่า freezing นะครับ freezing เนี่ยเย็นกว่า cold ละนะครับ freezing เนี่ยแปลว่าอุณหภูมิกำลังลดลงนะครับ เย็นจัดละ เข้าใกล้ศูนย์องศาละนะครับ freezing นะครับอ่าต่อไปคำว่า frozen นะครับ frozen frozen เนี่ยแปลว่าแช่แข็งนะครับ ก็คือประมาณศูนย์องศาหรือต่ำกว่าละนะครับ อย่างในการ์ตูนเรื่อง Frozen นะเจ้าหญิงน้ำแข็งนะครับ ก็คือเป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ คำว่า ice นะครับ ice ก็แปลว่าน้ำแข็ง อยากให้เป็น adjective นะครับ เติม y นะครับ ง่ายมาก icy นะครับ icy เป็นน้ำแข็งนะครับ เช่น icy road นะครับ ถนนที่เป็นน้ำแข็ง ซึ่งการขับขี่บนที่อังกฤษเนี่ยมี icy road เยอะนะครับ แล้วก็บางทีมีน้ำขังก็จะเป็น black ice นะครับ เป็นน้ำแข็งสีดำ ก็จะต้องขับอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันรื่นมากนะครับ สมมุติว่าอุณหภูมิต่ำลงไปอีก เราก็จะพูดถึง snow snow ก็คือหิมะนะครับ snow หิมะ เวลาหิมะเนี่ยมันทำอะไรครับ มันตกนะครับ ก็คือ snowfall ก็คือการตกของหิมะนะครับ การตกของหิมะ เมื่อกี้หิมะนะครับ อ่า เป็นนามนะครับ snow แล้วก็เป็น verb ได้ด้วยก็คือ snow นะครับ สำหรับวันที่อุณหภูมิไม่ได้เย็นขนาด snow นะครับ แต่ว่ามีความชื้นนะครับ เราก็จะมี fog นะครับ F O G fog แปลว่าหมอกนะครับ แปลว่าหมอก ต่อไปถ้าเราอยากเติมเป็น adjective นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ cloudy นะครับ เราก็เติมเป็น foggy นะครับ foggy นะครับ เหมือนกันแปลว่ามีหมอกหนานะครับ ขับรถก็ต้องเปิดไฟ เปิดไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกก็อยู่ข้างล่างหน่อย มันก็จะไม่สะท้อนครับ อย่าเปิดไฟธรรมดานะครับ ไฟธรรมดาเนี่ยทำให้มองไม่เห็นเลยนะครับ เขาก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ ถ้าเกิดว่าขับรถในอังกฤษเนาะ อืม ต่อไปคำว่า humid แปลว่าความชื้นนะครับ ก็คือความชื้นเนี่ยอยู่ในอุณหภูมิที่มันไม่ได้เย็นมากนักนะครับ ก็จะเกิด fog ขึ้นมานะครับ คำต่อไปคำว่า blow นะครับ คือพัดนะครับ พัดนะครับ พัด อะไรพัดล่ะนะครับ ก็คือ wind นะครับ wind W I N D wind แปลว่าลมนะครับ wind ก็คืออ่านออกเสียงตัวเดียวกันกับ win เพราะชนะเลยนะครับ แต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันนะครับ wind แปลว่าลม ต่อไปคำว่า breeze นะครับ breeze เนี่ยแปลว่าลมพัดเบาๆนะครับ ลมพัดยามเช้าเบาๆนะครับ breeze นะครับ เป็น breeze ตัวเดียวกันกับผงซักฟอก beast นะครับ เอาละนะครับ ลมพัดแรงขึ้นแล้วนะครับ เรามีคำว่า wind เติม y เข้าไปแปลว่า windy นะครับ แปลว่าลมพัดแรงขึ้นนะครับ แรงกว่า breeze ตะกี้แล้วนะครับ แรงขึ้นไปอีกคำว่า gale นะครับ gale นี่คือลมแรงมากนะครับ แรงกว่า windy แล้วนะครับ ถ้ามันมาพร้อมกับอย่างอื่นนะครับ มาพร้อมกับฝน เรามีคำว่า storm นะครับ storm storm แปลว่าพายุนะครับ ถ้ามาพร้อมกับฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ ก็คือ thunder ในวงเล็บก็คือ thunderstorm นะครับ thunderstorm นะครับ ก็คือพายุฟ้าคะนองนะครับ lightning นะครับ ฟ้าแลบนะครับ lightning ฟ้าแลบนะครับ แล้วก็เป็นชื่อพอร์ตชาร์จของ iPhone ด้วยนะครับ ซึ่งกำลังจะถูกยกเลิกไปนะครับ Lightning Port นะครับ อ่า มันฟ้าแลบนะครับ ฟ้าแลบนะครับ ถ้าเราออกไปนะครับ เราก็จะเปียกนะครับ get wet นะครับ get wet แปลว่าฉันเปียกฝนเนี่ย ฉันเปียกมากเลย get wet พูดถึงฝนนะครับ เราก็จะมีวลีเช่น shower นะครับ ฝนตกปรอยๆนะครับ shower ฝนตกปรอยๆนะไม่ได้ตกหนักนะครับ rain ก็คือฝนนะครับ rain ก็คือฝน กลับมาที่อากาศนะครับ สมมติว่าเราพูดว่าอากาศเนี่ยมัน mild mild weather นะครับ mild weather เนี่ยก็คืออากาศสบายๆพอดีนะครับ อบอุ่นนะครับ ไม่ร้อนไม่เย็นเกินไปนะครับ ถ้าอบอุ่นมากขึ้นอีกนิดนึง เรามีคำว่า warm นะครับ warm แปลว่าอบอุ่นนะ อบอุ่นละนะครับ ดีละนะครับคำว่า heat ก็คือความร้อนนะครับคำว่า heat ก็คือความร้อนนะครับคลื่นความร้อนนะครับ heat wave นะครับ heat wave นะครับ แต่ตัวนี้เป็นนามนะครับ ต่อไปร้อนขึ้นอีกนะครับ hot นะแต่จริงๆแล้วคำว่า hot เนี่ยไม่ใช่ว่าพูดว่า I'm hot นะครับ ถ้า I'm hot เนี่ยแปลว่าฉันเนี่ยเอ่ออะไรอะ I'm hot เนี่ยแปลว่าฉันเนี่ยมีชื่อเสียง ฉันเนี่ยกำลังนะเซ็กซี่อะไรเงี้ย I'm hot นะอ่าก็ต้องบอกว่า I'm warm นะครับ I'm warm หรือ I'm I feel hot I feel warm นะครับ จะบอกว่า I'm hot เนี่ยอ่าบางทีฝรั่งเขาอาจจะมอง hot จริงเหรออะไรเงี้ยเธอ hot เหรออะไรเงี้ยมันจะมีความหมายในแง่ที่ไม่ค่อยดีนะครับ เกิดจากอะไรครับ sun นะครับดวงอาทิตย์นะครับ sun นะครับเป็นคำนาม เหมือนกันนะครับ บางวันที่แดดดีนะครับ แดดจากดวงอาทิตย์ดี ก็เติม ny เข้าไปนะครับ sunny sunny เติม y เข้าไป แต่อันนี้เราเบิ้ลเบิ้ล n นะครับเบิ้ล n ไปก็เป็น sunny นะครับ ส่วน sunshine นะครับแปลว่าแสงแดดนะครับ sunshine day นะครับ วันที่มีแดดนะครับ sunshine morning นะครับแสงแดดนะครับแล้วก็ถ้าวันที่มีแดดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแห้งนะครับ ก็คือคำว่า dry นั่นเอง D R Y นะครับ dry แห้งนะครับอ่าก็ตากผ้าได้นะครับในวันที่ dry นะครับอ่ะก็นี่ก็คือเป็นคำศัพท์นะครับเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับที่อยู่ในระดับ B วัน นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบเกี่ยวกับคำศัพท์ระดับ B วัน หรือว่าจะต้องเตรียมสอบเกี่ยวกับ B วัน เนี่ยก็สามารถจะกดไลค์กด follow ได้นะครับ ก็จะดีใจมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกับคำศัพท์ในหมวดต่อไปนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ